ถ้าไม่ทำธุรกิจ Amway ทำอย่างอื่นได้ไหมเออทำ Amway หนูไม่ชอบพี่หนูไม่อยากทำ Amway หนูอยากทำธุรกิจส่วนตัวอ่ะโค้ชว่าไงก็อ่ะเราไปจากประสบการณ์เลยแล้วกันเพราะเราก็เป็นคนนั้นนั่นแหละที่ช่วงสิบปีที่ผ่านมาเราที่เราเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเนาะว่าเรา anti มากเราก็ไม่อยากอยากอยากแบบทำแบรนด์ให้ตัวเองทำอะไรอย่างนี้แต่เรามาเทียบกันว่ามันต่างกันยังไงบ้างเอ้ยถ้าเราไม่ทำธุรกิจ Amway เนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็เทียบในมุมของธุรกิจเนาะไม่เอาเรื่องของการขายหรือว่าแบบเป็น selling ไลฟ์ขายของอะไรอย่างนั้นนะคนละเรื่องกันนะทำธุรกิจต้องเทียบกับธุรกิจนะครับถ้าเราจะไปทำธุรกิจเนี่ยแน่นอนว่าหนึ่งก็คือเราต้องสมมติว่าเราจะทำแบรนด์ขึ้นมาเองแล้วกันไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อผ้าอาหารเสริมเราจะผลิตแบบคอลลาเจนขายอาหารเสริมความงามหรืออะไรพวกนี้เราก็จะต้องคิดแบรนด์คิดชื่อเพจใช่ป่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็คงจะมี โอ อี เอ็ม มีอะไรทำให้อำนวยความสะดวกได้ง่ายขึ้นเนาะจ้างคนทำต้องใช้ทุนแน่นอนใช่ไหมจะจ้างคนทำต้องใช้ทุนแน่นอนหรือไม่ก็ต้องลงแรงเองในการคิดเองนั่งทำอ่า photo เมื่อก่อนนั่งทำ Photoshop เนาะแล้วก็ออกแบบกล่องผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้ออกชื่อแบรนด์คิดแล้วคิดอีกชื่อนั้นชื่อนี้แบบคิดอยู่นานหลายแบบเป็นอาทิตย์เหมือนกันแล้วก็ต้องอ่าผลิตอีกอ่าก็ต้องมีอะไรแล้วจะขายที่ไหนเอ้ยต้องยิง ad ยังไงทำโปรโมทยังไงต้องจ้างใครโฆษณาบ้างหรือว่าจะช่องทางไหนยังไงบ้างแน่นอนว่าต้องมีทุนนะครับและที่ยิ่งอยากจะเปิดให้มันยิ่งใหญ่มากก็ต้องใช้ทุนเยอะมากนะครับอ่าอาจจะมีความฉลาดทางการเงินนิดนึงใช้ทุนของคนอื่นแต่ก็ต้องมีความรู้และประสบการณ์ที่เราจะไป pitching กับนักลงทุนได้ใช่ไหมครับเราถึงจะขอทุนเขามาเพื่อมาอ่าเริ่มต้นกิจการได้อ่าแล้วมีความรู้ในการบริหารงานในการสร้างธุรกิจความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเงินและการทำธุรกิจไหมอ่าถ้ามีก็ไปรอดนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของอ่าทำเลแล้วก็หน้าร้านหน้าเว็บหรืออ่าออนไลน์ก็เป็นหน้าเพจอะไรอย่างนี้เนาะก็บางคนอาจจะใช้ตัวเองก็ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้วหรือว่าอะไรเงี้ยในระดับแบบไมโครหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ สามารถทำได้เพราะเราก็ต้องโปรโมทเนาะสุดท้ายก็คือเดี๋ยวเราจะพูดถึงงานที่เราต้องทำนะก็คือถ้าไม่ทำธุรกิจ Amway เนี่ยออกไปทำธุรกิจอื่นก็ต้องทำ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม ยู ดี อ่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาสี่ข้อนี้หมดก่อนอย่างแรกทุนนะต้องใช้เงินทุนใช่ป่ะต้องมีเงินแน่นอน อันที่สองก็คือทำเลหน้าร้านหรือหน้าเว็บถ้าจะทำออนไลน์อันที่สามก็คือความรู้และประสบการณ์พูดถึงไปแล้วแล้วก็อันที่สี่คือหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือความเสี่ยงทุกธุรกิจที่ลงทุนจะต้องมาคู่กับความเสี่ยงถ้าเกิดลงทุนไปแล้วมันขายไม่ได้ล่ะเอ้ยเราทำแบบอ่าแพคเกจจิ้งยังสวยเลยแล้วก็โปรโมทไปอ้าวมีคู่แข่งออกมาคนกำลังฮิตเลยเจ้านั้นมีทุนงบทุ่ม ad แย่งลูกค้าเราไปหมดเลยทำไงดีวะหรือเราเปิดร้านมาเออตอนนั้นเคยจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอีกรอบนึงแล้วก็อ่าเอ้ยถ้าเปิดมาแล้วมันขายไม่ได้ล่ะแล้วถ้าช่วงนั้นแบบว่าโอ้ทำเลตรงนั้นมันไม่ฮิตแล้วอย่างเงี้ยล่ะแล้วถ้ามีร้านมาเปิดข้างแล้วมันเป็นเจ้าดังมาเปิดอย่างเงี้ยล่ะเฮ้ยเราทำไงอ่ะเราลงเงินไปแล้วอ่ะแต่เราไม่มีเงินกลับเข้ามามันก็จะมีโอกาสขาดทุนใช่ไหมครับก็คือเจ็บแน่นอนไม่เจ็บมากก็เจ็บน้อยทุกความเสี่ยงในธุรกิจทั่วไปเนี่ยความเสี่ยง ถ้าเจอก็คือเท่ากับเสียเงินเลย อ่ะมีเจ็บมากกับเจ็บน้อยแค่นั้นเนาะมันเสียเงินแน่นอน แล้วก็เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยมันจะ return กลับมาเมื่อไหร่ หรือว่าจะทำได้ไหมอ่ะความรู้ประสบการณ์เราถึงไหม partner เราอ่ะ บี ไอ Triangle เคยใครเคยดูแล้วบ้างจะทำธุรกิจอะเนาะแล้ว <coughs> ธุรกิจนั้นน่ะ มันตอบโจทย์ชีวิตที่เราต้องการไหม ถ้าเราเปิดร้านมาแล้วเราต้องเฝ้าร้านอยู่อย่างนั้นไปจนวันตายอ่ะอืมเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่าถ้าเราทำเป็นแบรนด์ออนไลน์อ่ะบางคนก็ประสบความสำเร็จเนาะแต่ลองไปดูว่าหนึ่งในกี่คนที่เฮ้ยทำออกมาแล้วแบบเหมือนพี่พิมพ์เหมือนอ่าคนที่ไลฟ์ขายของเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับทีนี้งานที่เราจะต้องทำในธุรกิจเลยก็คือ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม เนาะเผื่อบางคนก็ก็ฉันจะทำ <laughs> มันคือเราเมื่อก่อนนี่แหละก็ถ้าอ่าอยากทำจริงๆนะครับก็หลัก สาม เอส หนึ่ง เอ็ม นะเอาไปใช้ได้นะครับก็คือ S ตัวที่หนึ่งก็คือเรื่องของการ selling ถูกไหมทุกธุรกิจต้องมีการ selling ต้องเคลื่อนสินค้าหรือบริการไปหาลูกค้าแน่นอน เพราะฉะนั้นจะต้องมีการ selling เกิดขึ้นนะครับจะเซลล์ตัวเองก่อนก็ได้หรือจะเซลล์ลูกค้าหรืออะไรก็คือการ selling ก็ต้องทำแน่นอนถูกไหมปฏิเสธไม่ได้ S ตัวที่สองนะครับเรียกว่าการ sponsoring ในธุรกิจเครือข่ายแล้วกันเนาะทั้งหมด sponsoring คือการเปิดโอกาสให้คนแล้วก็สอนเขาให้เขาทำเป็นเหมือนกันแต่ว่าในธุรกิจทั่วไปถ้าเราไปทำเองก็คือการจ้างลูกน้องนั่นแหละอืมแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันนะสปอนเซอร์กับการจ้างเนี่ยไม่เหมือนกันในธุรกิจทั่วไปคือเราก็ต้องจ้างใช่ไหมจ้างแอดมินมาดูเพจจ้างคนยิง ad จ้างทีมขายจ้างเซลล์แล้วเราบริษัทโตขึ้นจดทะเบียนปุ๊บก็ต้องมีการจ้างคนเข้ามาถูกไหมเราก็ต้องจ่ายค่าจ้างแล้วก็สอนงานเขาหรือมีคนมาสอนงานเขาอีกทีนึงเพื่อให้เขาเนี่ยทำงานตามหน้าที่ของเขาเนาะแต่ว่าในอ่าใน Amway แล้วกันเนาะในธุรกิจเครือข่ายก็ sponsoring เนี่ยคือการสร้างเถ้าแก่ซ้อนเถ้าแก่ลงไปแล้วมันเป็น multi level marketing มันสามารถสร้างเถ้าแก่ลงไปได้หลายชั้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะคิดเป็นทำเป็นเหมือนเราและเขาจะไม่ลาออกไปเปิดแข่งกับเราอันนี้ก็คืออีกข้อดีหนึ่งที่ส่วนตัวเรามองเห็นนะอันนี้แชร์ให้ฟังนะครับอ่ะ sponsoring จบไปแล้ว ตัวที่สาม S ก็คือการ service อันนี้สำคัญมากเลยในความลับของสวรรค์ที่ทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการร้านเราเป็นประจำหรือว่าอุ้ยซื้อแบรนด์เราอย่างต่อเนื่องหรือว่ามีการแบบใช้บริการเราอย่างต่อเนื่องเพราะการบริการจะทำให้คนเนี่ยประทับใจแล้วเขาก็จะจำได้ว่าโอ้เจ้านี้คนนี้บริการดีจังนะครับเนี่ยในธุรกิจ Amway ก็เหมือนกันถ้าเรามีการแบบติดตามติดต่อลูกค้าแล้วก็ดูแลหรือดูแล downline ของเราเป็นอย่างดีอย่างเงี้ยครับเขาก็จะประทับใจในตัวเราใช่ไหมเห็นไหมคนที่แบบเคยเจออันนี้ถ้าคนนอกฟังอยู่นะก็คืออ่าเวลาเจอคนที่ทำธุรกิจแบบเครือข่ายอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่เหมือนกันเลยเนาะแต่ละคนบางคนก็รู้สึกว่าโอ้เขาน่ารักจังเลย <laughs> บางคนก็แบบว่านี่มันจะขายกูอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเจอเนาะมีแต่จะชวนไปเข้าฟังประชุมอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะมีคนที่ทำแบบเข้าใจและไม่เข้าใจมืออาชีพและไม่มืออาชีพนะครับในธุรกิจทั่วไปก็เหมือนกันบางคนก็แบบเอาแต่จะยัดเยียดขายของให้คนอย่างเดียวเลยมันก็ไม่ได้ปะวะลูกค้าก็รู้สึกว่าแบบอึดอัดอะเออเราเป็นเราโดนแบบพยายามปิดการขายพยายามจะแบบโดนเซ้าซี้ให้ซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกอึดอัดเนาะเราไม่ชอบถูกขายอ่าแต่เราชอบซื้อ ใช่ไหม อันนี้คือ S การ service นะครับ ก็แต่ละตัวมันก็จะมีรายละเอียดลงลึกอีกเยอะเลย ซึ่งอันนี้จริงๆ เดี๋ยวสอนให้ฟรีนะครับ ถ้าใครอยากเรียนรู้ด้วยกันต่อก็เข้ามาเรียนด้วยกันได้นะ แล้วก็ หนึ่ง เอ็ม นะครับ หนึ่ง เอ็ม เนี่ยเป็นสิ่งที่จะแยกระหว่างพ่อค้าออนไลน์กับนักธุรกิจเลยนะครับ คือการ meeting นั่นเอง meeting ก็คือการประชุมเนาะ ถ้าเราไม่ meeting no meeting no business ใช่ไหม ในธุรกิจทั่วไปเนี่ยแน่นอนว่าพอองค์กรเราเติบโตมากขึ้นปุ๊บ เรามีบริษัทปุ๊บ เราจะมาอายกตัวอย่างของตัวเองเลยแล้วกัน อ่ะ เราบอกน้องคนนี้บอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเย็นนี้ อ่าทำ ad แบบนี้นะ แล้วก็โปรโมทให้ลูกค้านะ เข้าเรียนนะแบบนี้ แล้วก็เราก็คุยกับ partner อีกคนนึง บอกว่า เออ มึง เดี๋ยวโพสต์อันนี้นะ สรุปมันโพสต์ไม่ตรงกัน <laughs> คนนึงโพสต์อย่างนึงอีกคนโพสต์อย่างนึง เนี่ยมันเลยต้องมีการประชุมเพื่อให้ทุกคนนะเข้าใจตรงกัน ว่าโอเคเราจะไปในทิศทางนี้นะ ทีมมันจะได้ไปในทิศทางเดียวกันนึกออกไหม ก็เหมือนกันในใน meeting อ่าแต่ว่าใน meeting ของธุรกิจของเราเนี่ยทั่วทั่วไปนะธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเรา meeting เนี่ยก็แน่นอนว่าเพื่อเราที่จะกระจายและมอบหมายงานให้กับลูกน้องหรือแผนกต่างๆ ให้เขาไปทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ แต่ว่าในการ meeting ของ Amway เนี่ยอันนี้ไม่รู้นะว่าใครจะไปเคยเจอ meeting แบบไหนมาสมัยก่อนมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้แต่ meeting ของผมนะครับมันไม่เหมือนอ่ามันไม่เหมือนกัน เพราะว่า meeting ของเราเราสอนเขาสอนทั้งวิธีคิดสอนทั้งเขาเรียกว่าการให้พัฒนา แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้ฝึกพัฒนาตัวเองด้วย ในการแบบฝึกการสื่อสารการนำเสนอได้ฝึก present อะไรต่างๆ เขาก็จะได้พัฒนาตัวเองได้มีส่วนร่วม ไม่ได้มานั่งฟังแล้วก็ฟังเพื่อไปทำตามคำสั่งอะนึกออกไหมแต่ว่าเป็นการฟังเพื่อเรียนรู้ว่าเขาจะทำไงให้ชีวิตเขาเติบโตทำไงให้ธุรกิจเขาโตขึ้นเห็นปะเขาก็จะรู้สึกว่าแบบอุ้ยมันเป็นงานประชุมของเขาอะที่เราอะมาช่วยเขา อันนี้ก็คือ meeting อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำเหมือนกันนะ คือพูดให้ฟังเฉยๆว่าถ้าไม่ถ้าไม่ทำธุรกิจ Amway เนี่ยออกไปทำธุรกิจอย่างอื่นก็ได้ก็ต้องทำสิ่งพวกนี้เหมือนกัน หลักการง่ายๆเนี่ยสี่อย่างที่เจอนะครับอ่าลงทุนอ่าทำเลหรือหน้าเว็บ ความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งนั้นๆที่จะทำแล้วก็ความเสี่ยงที่จะต้องมานะครับ แล้วก็ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม เนาะก็เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ จริงๆมันมี เอ บี ซี ด้วยที่เป็นฝั่งของวิธีคิดนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็ เนี่ยแหละ จริงๆ ธุรกิจส่วนตัวของผมเองผมก็ยังทำอยู่นะ เออ ก็ทำไปอยู่ Amway ก็เป็น plus ขึ้นมา ไม่ได้บอกว่า โอ้โห Amway มันดีกว่า หรืออะไรนี้จะต้องแบบทิ้งงานทิ้งอะไรมาทำไม่จำเป็นนะครับ เรามีรายได้ตรงนี้อยู่แล้วอะเรามีอันนี้เพิ่มขึ้นมาไม่ดีกว่าหรอทำไมเราต้องทิ้งอันเดิมที่มันก็ยังทำเงินให้กับเราได้อยู่ใช่ไหม เราก็ทำไปพร้อมๆกันซะเลยสิ มันก็บวกกันก็ได้เยอะกว่าใช่ไหมครับ อ่า แต่ว่าดี อ่า มันก็แตกต่างตรงที่ว่าในธุรกิจตรงเนี้ย ไอ้ตรงลงทุน หน้าร้านหน้าเว็บ อ่า ความรู้ประสบการณ์และก็ความเสี่ยงเนี่ย partner ของเราเนี่ย Amway เนี่ยเขา take ให้หมดแล้ว เขาดูแลตรงนั้นให้หมดแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าอีกธุรกิจหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีความกังวลเรื่องตรงนี้ ซึ่งดูแล้วมันก็ส่วนตัวนะ มันก็ตอบโจทย์ชีวิตที่เราก็อยากได้ไง เราก็อยากประสบความสำเร็จแบบที่ชีวิตไม่ต้องมีกังวลว่าอุ๊ย <laughs> อ่า เรื่องสี่เรื่องนั้นแหละ โดยเฉพาะเรื่องของความเสี่ยง บอกเลยว่ายิ่งธุรกิจส่วนตัวมันยิ่งโตขึ้นเนี่ย honestly บอกตรงๆจริงๆ มันก็มันก็ต้องมีมันก็มีความกังวลมากขึ้นเนาะบางทียิ่งธุรกิจของเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการเงินการอะไรพวกเนี้ยแล้วเงินอยู่ในลูกค้าแบบอยู่ในการดูแลของเราแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้เอาเงินลูกค้ามานะ แต่ว่าอยู่ในการแบบดูแลเขาอะดูแลให้ความรู้คำแนะนำเขาอะ <laughs> มันก็มีความกดดันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าก็อันนี้ก็ลองเทียบดูนะว่าความแตกต่างของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าไม่ทำ Amway ทำอย่างอื่นก็ได้ แต่ก็เอาหลักการตรงนี้ สี่ ข้อกับ สี่ ข้อ เออ สี่ สี่ ตรงเนี้ยเอาไปใช้ดูนะครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ตัวเองเลือกนะครับ